ปากซอยวัดตะเคียนพระราม5ครับกับร้านหมูหันพระราม5ฮะโห คือวันนี้ฮะผมจะพามากินหมูหันที่เขาบอกว่าเป็นอีกหนึ่งร้านนะที่อร่อยเลย วันนี้ตกกุ้งแข่งกันใครตกกุ้งแล้วจำนวนตัวน้อยสุด ในเวลาที่กำหนดให้คนนั้นเลี้ยงมือนี้ เจมส์เดี๋ยวมึงกับกูแล้ววัดกัน
เฮ้ยจมเหรอพี่ผมเอาเลยมาก
สวัสดีคุณทุกคนครับผมอยู่ปากซอยวัดตะเคียนพระราม5ครับกับร้านหมูหันพระราม5ฮะ ข้างหลังผมเนี่ยโอ้โห คอหมูปะเนี่ยคือวันนี้ฮะผมจะพามากินหมูหันที่เขาบอกว่าเป็นอีกหนึ่งร้านนะที่อร่อยเลยแต่ว่าผมก็ไม่เคยกินนะอยากจะรู้เหมือนกันว่าอร่อยไหมฮะ
เรียกร้องอยากมากินตั้งนานแล้วเนี่ยร้าน
ใครเรียกร้อง
พวกเราไง
ทีม พวกเราคือทีมงานใช่ไหมได้อะไรอ่ะสั่งได้เลย
พี่เลี้ยง
ไม่วันนี้ขอวันหนึ่งทุกทีมันอาจจะเลี้ยงอะใช่ข้างในเขามีกิจกรรมอยู่เอาหน่อยไหมวันนี้ตกกุ้งแข่งกันถ้าใครตกกุ้งแล้วจำนวนตัวน้อยสุด ในเวลาที่กำหนดให้คนนั้นเลี้ยงมือนี้ คือค่าตกกุ้งเขาข้างในมีบ่อตกกุ้งครับเขาคิด200เวลาเอาขึ้นมาให้เขาทำอาหารอะ100 เดียวไปเดี๋ยวผมพาไปตกกุ้ง กูเปิดโอกาสให้มึงสั่ง เอาหมูหัน ขาหมูเยอรมัน
หมึกนึ่งมะนาว
อาหมึกนึ่งมะนาว
ผัดไข่เค็ม
หมึกผัดไข่เค็มกุ้งเผาในนามากุ้งเผาแต่ไม่รวมอันนี้ไปทำกินนะไม่รวม
กุ้งเผากุ้งเผา ไม่รวมไม่รวม
กุ้งเผามีอะไรอีก
เอาแค่นี้ก่อน ปลาทับทิม เราดูฝีมือเขาก่อนดูทรงว่าเขาไม่ได้เราสั่งเพิ่มเราสั่งเพิ่ม
ไม่กล้าสั่งเลย ไม่กล้าสั่งเยอะเลยอ่ะ
เอาตามนี้นะ มึงฉลาดไง เห็นป่ะแม่งกลัวทรงแม่งพวกมันโดนมันไม่อยากออกไงแต่เลี้ยงจริงครับไม่มีออด
กี่นาทีเดี๋ยวบอกก่อนกี่นาที 100
200 1 ชั่วโมงใช่ป่ะ คนละ100ช่วงครึ่งชั่วโมงป่ะครึ่งชั่วโมง
อ่ะจับเวลาไป
ป่ะไปเลยเอายังอ่ะ
เอาเลยเริ่ม
เอาแล้วนะ เนี่ยอุ้ยตะเกียบมันกำลังแบบดิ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 บเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ
ยังไงเราได้เว้ยคอยดู นี่
จังซะด้วยสนุกทีนี้
อ้าวบางทีก็กลัวเลี้ยงเหมือนกันแหละ ว่าน่าจะหลายตังค์
เฮ้ย มาแล้วหนึ่งเว้ย
ไม่เขานับเป็นตัวมึงอย่าทำเป็นดีใจ
พี่ชายไม่ต้องเครียด แค่ได้แล้วตัวหนึ่งเอง
ผมไปหยิบใบเมนูมาดิ
โทษนะครับผมโอ้ยโอ้ยหลุดอ่ะ
เป็นไงล่ะเฮ้ยเกี่ยวเหยื่อมาเหยื่อหลุดเหยื่อหลุด
นี่กุ้งก็ไม่ได้
แม่งขโมยเหยื่อกูไปด้วย
เฮ้ยมีการเปลี่ยนโซนแล้วตอนนี้ฮวงจุ้ยไม่ได้
ช่วยไม่ดีแล้วตรงนี้ ฝั่งนู้นเขาร้องเอ๊ะเฮลเฮลได้แล้วได้แล้ว
ฝั่งนี้เงียบกริบ ทำไมเขาเสียนวะ
เฮ้ย
โอ้ยโคตรดูถูกผมเลยมาปล่อยตรงเหยื่อผมเสร็จเลยครับน้องๆ
ตอนนี้ตัวเดียวกูก็ดีใจแล้วนะเอาจริง
ใครมีเทคนิคดีๆพิมพ์บอกผมเลยครับแต่มื้อนี้ผมต้องไม่เสียตังค์ให้ได้อะ
เอา ให้ผมเอา เฮ้ย เหี้ยมาทางกู เฮ้ย เฮ้ยมันหนีมันหนี
แม่งหนีบกางเกง
คนตกมึงคนนู้น
เอากุ้งมาทายน้ำหนักเอาของรางวัลหน้าบ่อ
เขาบอกว่าเอากุ้งอ่ะ มาชั่งน้ำหนักแล้วก็ทายรับของรางวัลได้
ไม่เจ๋งว่ะ
ได้น้ำหนัก
มันเป็นกิจกรรมที่
ให้เราทายน้ำหนัก
ดีนะแต่อันนี้ไอการตกกุ้งของผมอ่ะมันเป็นเรื่องรองครับแต่การเลี้ยงมือนี้คือเรื่องใหญ่
ไอ้จูนได้แล้วว่ะ โอ้ย มึงแย่ไปตักโอ้โหไอ้กุ้งตัวนิดเดียว
เฮียเหลือมึงกับกูแล้วเจม ตัวเดียวเพื่อรอด ตัวเดียวเพื่อรอดบอกเลย
ใครฟังอ่ะย้ายฟังอ่ะ
ไอ้เจมย้ายฝั่งเลยย้ายฝั่งว่ะ
คนเรามันต้องเปลี่ยนแปลงด้วย
แต่คนเรามันต้องมีจุดยืน
เดี๋ยวดูนะคนมีจุดยืน
เหลือมันกับกูแล้วสินะ ชิบหาย นี่จริงจังมากเลยนะ เนี่ย ความ
จุดยืนเราอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
เถิบนิดนึงก็ดี คนเราบางทีก็ต้องเปลี่ยนแปลง อย่ามีจุดยืนซะทีเดียว โอ้โหจับเวลาจริงด้วยอ่ะแม่งไง
นาทีสุดท้ายค่ะ
เจมส์เหลือมึงกับกูแล้ววัดกัน
ของกูเป็นชะโดนะไม่ใช่กุ้งคนนี้
อ๋อเหรอ ของกูเป็นเต่า
เฮ้ย จมเหรอพี่ผมเอาเลยป่ะ
เฮ้ย
ยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับแขกทุกท่านทุกโต๊ะเลยนะครับ
เฮ้ยเจมส์
ครับได้มานานโอ้โห ครับ โอ้โห นี่
ไอ้เจมส์ไอ้เจมส์ ไอ้เจมส์ เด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  มึง
ผมแพ้แล้ว
หมดเวลาแล้วใช่ไหม ไว้2 นาที
ไม่ทันแล้ว
ได้แล้วครับ
กิจกรรมของทางร้านบ่อตกกุ้งแซ่บเด้อหมูหันพระราม 5นะน้องก็ทักทาย
คนเราแม่ง
อันนี้เป็นกิจกรรมที่ให้ลูกค้าได้สนุกนะครับ
ร่วมสนุกกัน
ตกกุ้งได้เอากุ้งตัวที่ท่านตกได้มาชั่งมาทายน้ำหนักทายถูกเรามี3ตัวช้อยให้เลือก
มีอะไรบ้างพี่
มี ครับให้หมดแพ็คเลยไข่ไก่หนึ่งแผงหรือจะเอาน้ำยาล้างจานก็ได้พูดดิน้ำยาล้างจานครับขอ้โทษขอโทษ
โอ สะอาดเลย
ไม่
ผมว่าร้อยอ่ะ
เมื่อกี้ผมอะแพ้อยู่คนเดียวไงแต่ผมจะแก้ตัวด้วยการทายอันนี้
อ่ะ
โอเค
ถ้าผมทายได้ผมรอดนะ
7879
ให้2 ทีให้คนละ2 ที
7879
80 81
81ชมครับ ชมครับ ครับชมครับชมครับ
เฮ้
79ครับเรียบร้อยรับไข่หนึ่งแผงครับ
ยได้ไข่
เห็นไหมมีพิตตี้ให้ด้วยฮะ
ครับ รับไข่หนึ่งสวยที่สุดในร้านแล้ว
โอ้โห
ถอดสายบัวหน่อยจ้ะลูกถอดสายบัว
กิจกรรมดีๆแบบนี้ครับ เอางี้เดี๋ยวเราไปดูอาหารใกล้ได้แล้วเจมมึงเลี้ยงนะวันนี้ โชคดี ไปครับผมไปรอที่โต๊ะไปฮะ
แม่งตกก็ไม่ได้ทายก็ผิด
ทุกคนเต็มที่มือนี้โหฟรีด้วยเฮ้ยอันนี้ไม่โทษนะฝีมือ
ไม่จริงๆมันตกได้แหละแต่แบบ
ก็อยากเลี้ยงบ้าง
อยากเลี้ยงบ้าง
อันนี้เป็นหมูหันของเขา
เราต้องเริ่มที่อันนี้ทีเด็ด
แต่ของเขาอะตอนปิ้งนะครับพอดูเขาจะมีการแบบโรยงาลงไปกินยั่วคนจ่ายซะหน่อยดูครับ น่ากินนะ
โหดูเสียงนี่กร่วมกร่วมกรอบกรอบ เรามาชิม
กรอบอย่าบอกใครนี่ครับลองห่อลองห่อ นี่ เฮ้ย มันจะมีความแบบหนังกรอบๆหอมๆงาที่โรยเอ๊ะดีนะ
อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ
ไม่ต้องจ่ายไงมาทุกอย่างถ่ายเทปปกติก็ดีอยู่แล้วหาเรื่อง
เมื่อกี้ถ้ากูตกไม่ได้กูก็ต้องเลี้ยงเหมือนกันนะโชคดีที่หาย ตอนตกนี่ไม่มีเซตเลยนะเดี๋ยวขอลองหมึกผัดไข่เค็มบ้างดูนะว่ารสชาติเป็นไง ซอสเขาผัดอร่อยมาก
ฮะ กินเยอะๆกูเริ่มกินไม่ลงแล้ว
เออเหมือนมึงกินไม่ค่อยลงวันนี้
ไม่เคยพูดอะไรเลยอ่ะ
อันนี้เนี่ยหลังจากเรากินหนังหมดเนื้อเราเอาไปทำอะไรได้ต่อ ก็คือเอาไปทำเมนูต่อไป
อ๋อเอาเนื้อหมูหันน่ะเอาไปทำ
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพราได้หรือผัดพริกไทยดำก็ได้ทำได้สองอย่างก็ฟรี
ใช่
แต่ร้านเขานี่ มีดารามาหลายคนนะ
ใครบ้าง
พี่ป้อง จ้าเอมออกรายการน้าต่อย เซมเบ้อะแฮ่น้าต่อยได้พบอ่ะ
เขามากันหมดแล้วเหลือเราเนี่ยแหละ เราเพิ่งมา ของอร่อยนะ
ของเขาดีของเขาดี
อันนี้คือที่เราตกความภาคภูมิใจ4 ตัว
ขอซะหน่อยดิ เราต้องกินแบบ
การเป็นคนจ่ายตังค์นี่
นี่ครับ
ต้องดูแลเป็นอย่าง
ได้รับบริการเป็นอย่างดี
หวานมาก ดีมาก
กินอย่างนี้เลย
สุดน่ากินมาก ซัด ไหนๆจะออกแล้วนะ ให้ซีนเขาเยอะๆหน่อยนะ
เนื้อเด้ง
ผมแนะนำป่ะใครที่มาใครที่ดูอยู่ครับมากับเพื่อนแล้วใช้วิธีเดียวกับผม ใช้วิธีนี้ได้
หลอกเพื่อนมา
เขาไม่ให้เล่นการพนันนะแต่ว่าเล่นแบบ
เลี้ยง
อาหารกันก็ดีนะนี่อย่างงี้ ข้าวสวยร้อนๆ นี่คือขาหมูทอดใช่ไหม
ขาหมูฝรั่งเศส
เยอรมัน
อ๋อ มันใกล้ๆกัน
ทำพาสปอร์ต นี้เป็นขาหมูพระราม5ฮะ
หมึกไข่เขาดีมากเลย
ดีนะ
มันสดอะไม่คาวแล้วก็หนึบๆเด้งๆร้านนี้เข้มข้นครับเขาใช้มะนาวแท้นะเลยหอม
น่ากินครับ ดีครับ
ข้าวผัดปูร้านอื่นอะปกติเราจะเห็นเนี่ยปูก็จะแบบเป็นเศษๆโรยๆไง
ที่นี่
โรยมาเลย ไม่ใช่เนี่ยในข้าวอยู่ในข้าวแล้วก็เขาก็จะโรยมาให้ด้วย คือเรียกว่าให้แบบเต็ม
ๆส่วนตัวผมนะ เหมาะ มากกับมากับเพื่อน ผมว่านะเพราะว่ามันมีกิจกรรมตกกุ้งหรือว่าคนที่ครอบครัวก็ได้มากินได้แต่ว่ามากับเพื่อนนี่เหมาะมากกว่า
คือตกกุ้งอย่างเดียวก็สนุกแล้วนะมีทายอีกทายแล้วก็ได้รางวัลเขาก็มีบะหมี่กึ่งแจก มีไข่แจกเรียกว่าสนุกหลายต่อ
มีใครกินข้าวผัดไหม ไม่เอานะ
พี่อย่าบอกนะ โอ้โห
ไอ้บุ๋มชอบกินแตงกวาปะวะ
ชอบค่ะ
ไอ้บุ๋มมะนาวก็อร่อยนะ
ชอบค่ะ
ดีว่ะพริกน้ำปลาเยอะครับเนี่ยคือที่สุด
นี่คือจานปกติเนาะ
ไม่จานใหญ่ครับ จานใหญ่
โอ้กรอบจริงแตกโป๊ก
ข้าวผัดเขามันมีกลิ่นหอมเนยครับหอมเนยครับอร่อยนะ อยากรู้ว่าไข่เจียวเขาอร่อย <laughs> แล้วก็เขามีกับข้าวเยอะกว่านี้กว่าที่คุณเห็นเยอะเลยนะครับมีเยอะเลยนะ กินไปพิต้าเอสไปเหรอครับเอางี้ วันนี้กินอะไรอยากกินอะไรคุณกินเข้าไปเลยแล้วกลางคืนก่อนนอนกินนี่ซองเดียวใช่ปะ พรุ่งนี้ไม่ขี้มาถีบหน้าผมเลย เดี๋ยวหุ่นดีผมมาซื้อหมูหันทุกวันเลย เบฟิต้าเอสครับและเบฟิต้าเจลลี่ครับถ้าคุณอยากจะมีหุ่นที่ดีและลักษณะการใช้ชีวิตในการกินที่ดีครับเร่งเผาผลาญนะฮะและก็ระบบขับถ่ายควบคู่กันไปเลยครับเบฟิต้าเอสครับผมอันนี้ก่อนมื้ออาหารได้เลยครับผมแล้วก็นี่ครับเบฟิต้าเจลลี่ครับ1ซองเท่านั้นก่อนนอนนะฮะซองเดียวรู้เรื่องออกหมดเลยถ้าจะให้ดีกินคู่กันเลยรับรองหุ่นดีแน่นอนสามารถติดต่อได้เลยนะครับที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับขอดูบัตรตัวแทนก่อนแล้วกันนะครับผมอันนี้เจ๋งจริงฝากหน่อยมาแล้วครับนี่เอาไปทำหมูหนึ่งตัวของเราเมื่อกี้ที่เรากินหมูหันกันประมาณ 3-4 โลผัดพริกไทยดำและกะเพราแล้วก็เมื่อกี้สั่งไปทอดมันกุ้งเพิ่มนะฮะ แล้วก็มีหมึกไข่แดดอร่อยมาก
ลองนี่ดีกว่า
อันนี้เป็น
หมูหันกะเพรา
กะเพรา มึงต้องกินเยอะๆนะเจมส์
โห
มีไหม
หมูมันหมักแล้วอ่ะหามซอสมามันก็จะมีความเค็มนิดๆน้ำผัดกะเพรา
อ๋อ
ดีเลยครับ
อันนี้ผัดพริกไทยดำครับ ว่าหอมมากอ่ะ พริกไทยแดงหอม
คือ ใช่คือพอมันเป็นหมูหันน่ะมันก็เลยมีรสชาติที่มันแบบว่าเข้มข้นอยู่ในตัวเนื้อหมูอยู่แล้ว
เขาหมักมาแล้วนะ
ใช่เพราะเขาหมักมาแล้วด้วย
แต่พอไปทำกับข้าวก็กลายเป็นอร่อยยิ่งขึ้นก็ดี ถามคนดูเอางี้ ก็แวะมาครับเหมาะกับหมู่คณะมากับครอบครัวมากับพนักงานออฟฟิศมาเนี่ยมาดูมีตกกุ้งด้วยก็อย่างที่เห็นไปนะฮะ ก็สนุกมากกับข้าวก็มีเยอะกว่าที่คุณเห็นตรงนี้อีกนะครับผมก็เลือกแบบที่ผมอยากกินกันนะแบบที่เจมเขามี ปัญญาจะจ่ายอ่ะครับผมก็เลือก
มีปัญญาจะจ่าย
ก็เลือกเท่านี้เอา
เดี๋ยวห่อข้าวให้
ฝากด้วยฝากคนดูครับอยากกินอร่อยอร่อยแวะมาแล้วกันครับหมูหันพระราม5ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันลองมาดูแล้วกันนะฮะวันนี้ไปก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีฮะ จริงจังกว่าเราอีก